นี่เป็นอีกวิธีสำหรับตกปลาสวายคลองน้ำไหลนะครับ
นี่เลยนี่
ใช้หัวอาหารปลากินพืชหนึ่งกิโล จากนั้น ใส่หัวเชื้อตกปลาเข้าไปครับหัวเชื้อลุงเจียวหนึ่งฝา ครับ ก็เทเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นก็ให้เรา เขย่านะครับให้มันเข้ากัน แล้วทิ้งไว้สักพัก เขย่าไปเลยครับ จากนั้นให้เราเติมน้ำนะครับ น้ำที่ใส่เข้าไปก็ใส่สักประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อยมิลลิลิตร นะครับ จากนั้นก็แช่ไว้อีก สองถึงสาม นาทีครับ ก็เขย่าเขย่าเขย่านะครับแล้วก็ วางเอาไว้ครับ จากนั้นก็นี่เลยครับตกด้วยตะกร้อวิ่งนะครับ ชิ่งยาวประมาณคืบ เจอลุงเจียวครับเป็นตัวเป็นโดนเหมือนเดิมครับ ตะกร้อวิ่งชิ่งสั้นครับ